ปูถุงดำเอาน้ำใส่ถุงดำเพื่อเตรียมไว้ปลูกผักนะครับ ลมแรง ขนาดถุงดำที่ใช้ก็30 คูณ 40นะครับ กล่องปลาแซลมอน มือสอง ที่ผมใช้นะครับ เดี๋ยวมาสอนวิธีการปูถุงดำเพื่อปลูกผัก ไฮโดรโปนิกส์ระบบน้ำนิ่ง เราใช้สายยางนะครับผมใช้สายยาง น้ำก็ไม่ได้นะ อย่าเพิ่งใส่น้ำเยอะนะครับใส่นิดนึงก่อน แล้วเราก็ ขยับหน่อยให้มันกึ่งกลางเอาตามสายตาเรา ลมแรงหน่อยสายยาง นั้นก็ใช้ฝาอะไรก็ ปล่อยเลยปล่อย ไม่ต้องเน้นสวยงามมาก แล้วก็ใช้ฝาปิดไว้เลยนิดนึงแล้วก็ใช้สายยางไปนะ เสียบลงที่รูได้เลย แล้วก็รอน้ำเต็มนะ เดี๋ยวรอน้ำเต็มเดี๋ยวจะมาสอนวิธีผูกถุงดำ โดยไม่ต้องใช้ เทปน้ำตาลล็อกนะครับ มีเทคนิคอยู่นิด ดูผักสวยๆก่อน ที่ปูถุงดำ กล่องเราหากล่องอะไรก็ได้นะครับกล่องมือสอง แต่ผมเลือกใช้กล่องปลาแซลมอนผมว่ามัน ไม่สูงมันพอดีกับ เหมาะกับการปลูกผัก น้ำนิ่งมาก ความหนาก็หนาดีมาก เดี๋ยวรอน้ำเต็มหน่อยครับ หาซื้อได้ตามร้านขายอาหาร ญี่ปุ่น เราไม่ต้องไปจัดนะครับเดี๋ยวน้ำเขาจะจัดระเบียบข้างในของเขาเอง เดี๋ยวจะสอนวิธีการผสมปุ๋ยการปลูกไปด้วยนะครับวันนี้ ทำทีละขั้นตอน จักนาทีละ
3
3 นาที น่าจะเกิน 5 นาที น้ำเต็มแล้ว พอมั้ง เราก็ไล่ถุงดำมา เขี่ยถุงดำมาให้อยู่ตรงกลางก็ได้นี่ ผูกเลยก็ได้ครับ ผูกไว้ฝั่งนึงก่อน โอเค เสร็จไปแล้ว เราก็มาไล่ฝั่งนี้ใหม่ แล้วก็ผูกฝั่งนี้ แล้วก็ท้ายยางอ้อมมัน แล้วก็ขอบ ถังมันเอียงหน่อยนะครับ โรงผมมันไม่มีความมาตรฐาน โรงสาธิต ใช้ไม้รองหน่อยก็ได้ โรงไม่ค่อยมาตรฐาน อาศัยโม้เก่งเลย
โอเคบ่ ขั้นตอนนี้ พอแล้วแม่นบ่
เราก็ได้แล้วครับ โอเค จบการเตรียมน้ำ ปิด